กูจะกระทืบมึง
มึงมาดิมึงมามึงมาดิไอ้สัตว์ใครวะ ไหนวะ ใครโดมาไหน มาดิไอ้เหี้ย กูอยากโดนมากอะ ใครโดนมาวะ ใครโดนมา ไม่ขึ้นจอเอ้าแป๊บนึงนะหนู
โอเคครับ
หนูขับเป็นไหม
ขับเป็น
ขับดิเป็นเรื่องพี่พี่เข้าห้องน้ำแป๊บ อ้าวโดนนี่ไม่ขึ้นเหรอ
ไปไหนอะขับไปไหนอะ
ไอ้ไอ้นั่นแหละที่เดิมอ่ะ
โอเค
ไอ้คิงมึงลอง donate เข้ามาใหม่ดิน้อง donate ไม่ขึ้นเหรอวะ มึงขับเป็นจริงปะเนี่ย อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นวะ ไม่ได้เสียง อ่ะผมออกเข้าใหม่แล้วลองดูมา เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ โอ้ง่วงว่ะไอ้เหี้ย เป็นอย่างนี้ ปวดหัว
ไปเข้าห้องน้ำหรือยัง
เข้ามาแล้ว
ขึ้นมารถมันแรง
จุดจุด I want to have sex with your girlfriend you okay?
พี่อยู่ด้านหลัง
ไอ้ donate มัน bug เหรอวะไอ้เหี้ย
พี่เก็บรถ
ใครโดมาอังกฤษอ่ะ ใครโดอังกฤษมา
ได้ครับ
มานี่มานี่มานี่ แป๊บนึงนะครับคนผมขอเวลาสองนาที
โอเคครับ
มานี่ก็ได้มายืนมือไว้ ใครมัน bug อ่ะ ใน ที เอส ไม่มี เสียงใน ที เอส มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งใน ที เอส ไม่มีเนี่ยก็ผมปิดหูอยู่ เนี่ยใน ที เอส อะผมปิดหูอยู่
พี่มาลีจะมากรุงเทพอีกไหมคะ หนูอยากถวายหอยให้พี่
ฮะ ถวายหอยอะไรอ่ะ
เทพ
อะไรวะ
ครับ
เอ้ยเนี่ยขึ้นแล้ว เฮ้ยเสียงมาจากไหนอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย โนเน็ตบั๊กเหรอ
พี่ต้าค่ะ วันนั้นหนูเจอพี่ที่อาเทนาพี่หล่อมากเลย
ครับ ฮะ
แต่เสียดายพี่มีเมียแล้ว
ไม่มีนะ ใครวะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมัน donate มาได้ยังไงอ่ะ มันไม่ขึ้นจออ่ะ
ดูดหรี่จิบท่อมให้ดูหน่อยหนูชอบมากๆเลยคะ พี่มาลี
ไม่ไม่ใช่คิง มันเป็นเสียง donate มันเป็นเสียง donate มาเลย มันมาจากไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
กูเป็นแฮกเกอร์ที่จะมาแฮกเงินโดเนทมึงไออ้วนปะ
เฮ้ยมันขึ้นได้ไงอย่างนี้มันโดฟรีนี่ ที เอส ไม่มี ที เอส ไม่มีอะไรไม่มีเลยผมไม่ได้เข้า ที เอส เลย
กูเป็นแฮกเกอร์ที่จะมาแฮกเงินโดเนท
ผมไม่เข้า ที เอสเลย
มึงไออ้วนปะ
พ่อมึงอ่ะแป๊บนึงนะครับทำธุระแบบ ไม่มีนะไม่หายไม่โดนแฮ็กนะ
กูเป็นแฮกเกอร์ที่จะมาแฮกเงินโดเนทมึงไออ้วนปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมันโดนมาได้ยังไงอ่ะ
ม่วงวะน้องเดี๋ยวพรุ่งนี้มา stream ใหม่นะ โดเนทมีปัญหาพี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยไปครับพี่แป๊บนึงครับพี่มันเนี่ยเนี่ยมันขึ้นเว้ย
กูเป็นแฮกเกอร์ที่จะมาแฮกเงินโดเนทมึงไออ้วนปะ
เฮ้ยมันมาได้ยังไงวะแป๊บนึงดิ เฮ้ยมันบั๊กเหรอวะ
ควยต้าควยต้าควยตาควยต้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 า
แป๊บนึงนะครับไอ้ระบบมันมันมีคนแฮ็กอ่ะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมา กูทักหาทักหาไอ้ที่นี่ก่อนว่าแบบ
โอเคครับ
มีคนแฮ็ก เฮ้ยมันแฮ็กได้ยังไงอ่ะ กูถามเจ้าของแป๊บนึง ที เอ็ม ที เอ็ม กูทักหาเลยว่าระบบโดนแฮ็กหรือเปล่า เนี่ยมันไม่ขึ้นเว้ย
ดูดบุหรี่จิบท่อมให้ดูหน่อยหนูชอบมากๆเลยคะพี่มาลี
เนี่ยมันไม่ขึ้นเว้ย
สวัสดีค่ะพี่มาลีหนูคิดถึงพี่นะคะ
อะไรอ่ะ แต่เงินไม่เข้า มันมาจากไหนอ่ะ เรีบๆแก้ครับผมรำคาญเออผมก็งงเนี่ยไอ้เหี้ยผมก็งงมันมาจากไหน
คงจะมีวาสนาได้นั่งอยู่อะ
แต่วอลไม่หายนะวอลไม่หาย วอลไม่เข้าด้วยเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ย มาครับมา เขาหายแล้วหายแล้วเขาแก้แล้วเขาแก้แล้วครับเขาแก้แล้วครับ
โอเคครับ
เขาน่าจะแก้แล้วหยุดละ เฮียนไหนไอ้สัตว์ นะครับ มันแล้วมันใส่ข้อความมาได้ยังไงวะไอ้เหี้ยโดเนทแบบไม่ขึ้นจออ่ะ เสียงมาจากไหนอ่ะ ที เอส ผมก็ไม่ได้เปิดอะไรผมก็
มาก็
อะไรผมก็ไม่ได้ทำ ขึ้นมาครับขึ้นมา
มันไปยังไงอ่ะ
ใช้งานเยอะจนหลอนมั้งครับสิริเออไอ้เหี้ยมีส่วน ไม่ไม่ไม่หยุดหยุดจุดไม่ใช่อย่างนั้นคนดูผมก็งงผมเลยทักเขาไปจู่ๆมันหายไปได้ไง แล้วมันมันมันมาจากไหนอะคำนั้นน่ะ เงินไม่เข้าอ่ะ เธอ
ครับ
รถคันนี้สวยไหม
ก็สวยดีนะแต่มันเสียงดังอะ
อ๋อมัน
อันนี้ อาร์ แปด ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ มันจะรับขับไปรับคนบางคนอยู่
โอเคขับไปรับใครอ่ะ
ไม่รู้อะขับไปรับ รับได้หมดอะใครอยากให้ไปรับอะ
อืมโอเคมาแถวไหนอ่ะเผื่อจะแบบขอติดหลังคาไปด้วย
อยุธยา
โอ้โห กงรุ่น
<laughs> อะไรนะ
กงรุ่น
กงรุ่นคืออะไรครับ
เปล่าครับไม่ได้มีอะไร อันนี้พาหนูมาฟาร์มเหรอ
อ่ะหนูไม่ชอบฟาร์มเหรอ
หนูชอบพี่ได้ไหมล่ะ
มันก็มันก็มันมันก็ได้แหละครับ แต่ว่ามีข้อแม้
เอาไหมอะไรครับ
ก่อนชอบขอใส่ก่อนได้ไหม
อะไรนะ
ก่อนชอบอะครับ ก็คือขอ ขอ อะไรอะขอดูใจก่อนได้ไหม
อ๋อโอเคนึกว่า <laughs> กำลังขำเลยกำลังนั่งขำเลยอ่ะ
เสียงหนูน่ารักนะ ที่ชอบ
<laughs> เสียงเขียวเลยนะ
เสียงอะไรนะ
เสียงเขียวขนาดนี้เลยนะ
ไม่เขียวนะขาวนะ
อืมข่าวตรงกี่โมง ข่าวกี่โมงคะโทรมาบอกหน่อยได้ไหม
โทรได้ตลอดเลยไหมล่ะ
โอ้โห อันนี้เก่งอีกแล้ว
<laughs> อะไรเก่งแล้วคือ คืออะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
มีแก๊งพี่คนหนึ่งอะชื่อหวัง
หวังปี้เจ้าเหรอ
ใช่ไหมชื่อหวังปี้เฉยๆครับสาระสาระนะมีจริงๆนะ
อ๋อ โอเคเหมือนเคยได้ยินอยู่หวังปี้อ่ะ
ครับสมชื่ออะครับ
เหรอแล้วพี่ล่ะ
<laughs> หวังตอก เป็นน้องหวังปี้ครับ เป็นพี่น้องกัน
หึ
ชื่อหวังตอกเป็นน้องหวังปี้ครับ
โอเค ชื่อเข้ากันดีเนาะ
ใช่ เฮ้ยไอ้
Tung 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 sahur.
เหี้ยไอ้เหี้ยคิงไอ้สัตว์พ่อมึงไอ้เหี้ย
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut,
เฮ้ยอะไรของ มึงวะ
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
เอา แคทปะเนี่ย
Hi, seremnya.
แคทหรือเปล่า ครับ
Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti
ไม่แคร์ครับ อะไรของมึงวะ
คุณตอสแคทเหรอ
ไม่ได้แคร์ครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับไม่ได้แคร์ครับ
แคทหรือเปล่า โอเคครับ
หนึ่งนะ ไอ้เหี้ยใครวะ มีไม่หามาแล้วไอ้เหี้ยคิงไอ้สัตว์ตกใจ มีมีครับมีแค่มันคนเดียวครับที่มันเอาส่งอันนี้มาไอ้เหี้ย
ไม่กูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ผมยิงมาผมสาบานเลยไม่ได้โตแหลงไม่ได้เลยกูแลกกับมันอ่ะกูยิง
เฮ้ย เฮ้ย
ตักตัก
เฮ้ย
มันสวนเติ้งเติ้งเติ้งใครล่วงกูดิล่วง
พูดคำว่าไอ้รูปหล่อหน่อยพี่ชาย
เอ้า
โอ้โหเกมมึงนี่แม่งมีอะไรสมดุลนึงวะผ้ามึงก็กากพอแรงละ
ไอ้เพื่อนกูออกเกมนะ เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย เข้าทีสามเลยไอ้เหี้ยแม่งเมล็ดทานตะวันกินคอไอ้เหี้ย กินอยู่ไอ้เหี้ย
Connected. Channel switched. Sound muted.
เจอไอ้เหี้ยอะไรนั้นไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ยึดแม่เกือบสำลึก ไอ้สำลัก
อันนี้ขับรถใจลอยหรือเปล่าอ่ะเห็นชนนู่นชนนี่
ไม่ได้ไม่ได้ใจลอยมันมีมันมีไอ้เหี้ยตัวไหนไม่รู้มากวนผมเนี่ย
อ้าว ทำไมอ่ะ
แม่ง มันมากวนผมเนี่ย ผีไม่มีสารเนี่ย
โอ้โหพี่ไม่มีสาร
ใช่
กวนตีนแล้วได้ตีนใช่ไหมแต่ถ้าแบบเผลอไปกวนใจแล้วนี่ได้ใจไหม
ใช่ ได้
กุ้ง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 มักกุ้งไม่เป็นสัตว์ในตำนานจากภาคอีสาน
เฮ้ยน่ะไอ้เหี้ย อะไรอีกวะ
เกิด
ไอ้อะไรของมึงเนี่ย
จากการท้องคนโดนฟ้าผ่าขณะอยู่ใกล้ครกหิน หากเจอมัน
ไอ้เหี้ย
ยื่นปลาร้าให้ แล้วมันจะไว้ชีวิตคุณ หากคุณไม่มีก็จงวิ่งสุดชีวิตเพราะมันจะไล่ล่าคุณ
เอา เอาไอ้เหี้ย กูเริ่มฉุนแล้วนะไอ้สัตว์กูบอกไอ้เหี้ยกูไม่เคยทำกับมึงแบบนี้นะเพื่อสาวแม่งดูอยู่นะไอ้เหี้ย
ดูเหมือนใจลอยๆนะเราเนี่ย
พี่ไม่ได้ใจลอยพี่ก็มีหนูคนเดียวนี่แหละพี่ไม่ได้ใจลอยครับ
โอ้โห
คือบางทีพี่จิบน้ำไอ้เหี้ย เราสาวฮะ
โอเค
ขอโทษได้ไหม
อะไรนะครับ
ขอโทษได้ไหมครับ
ไม่ได้เป็นไรซะหน่อย
เราก็เห็นบอกว่าชอบใจลอยใจลอยไม่ได้ใจลอยเลย
ไม่แค่ถามเฉย
โอ้โหมึงก็ขยันถามเนาะ อีเหี้ย